สวัสดีค่ะโฟค่ะวันนี้นะคะเรามารู้จักเกี่ยวกับโรคซึมเศร้ากันค่ะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะก็ระบาดหนักพอๆกับโควิดเลยค่ะ ซึ่งโรคซึมเศร้านะคะพบได้ทุกช่วงระยะเวลาของชีวิตเลยค่ะอาการแสดงออกของโรคซึมเศร้านะคะจะมีอารมณ์ซึมเศร้าท้อแท้เบื่อหน่ายนะคะแล้วก็ชอบเก็บตัวโดยไม่รู้ตัวนะคะไม่มีสาเหตุ อยู่ๆก็คิดจะฆ่าตัวตายหรือ ร้องไห้แบบนี้เป็นต้นนะคะ บางคนนะคะจะมีภาษากายเช่นแบบขี้หงุดหงิดมากขึ้นโมโหง่ายนะคะแล้วก็แบบ เป็นคนที่ขี้น้อยใจ อยู่ทุกๆวันและตลอดเลยนะคะแล้วก็บางรายก็จะแบบทานข้าวเนี่ยจะมีแบบ ทานอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะจะมีท้องอืดท้องเฟ้อนะคะนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะคะบางรายก็ง่วงนอนอยู่ตลอดเวลานะคะเบื่ออาหารไม่มีความสุขในชีวิต ไม่มีความสุขกับการที่เราทำพฤติกรรมหรือว่าทำอะไรที่ในแต่ละวันไม่มีความสุขกับมันนะคะทั้งที่สิ่งที่เราชอบแบบนี้นะคะ ซึ่งโฟเองเคยเป็นนะคะประมาณเดือนที่แล้วนะคะมีภาวะอารมณ์แบบนี้ คือเศร้ามากแล้วก็ทุกข์มากไม่มีความสุขในชีวิตนะคะแล้วก็แบบนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเครียดตลอดเวลานะคะโฟก็เลย ได้ทานสินค้าของคุณหมอเส็งตัวชุดนี้ไปนะคะทำไมถึงทานของคุณหมอเส็งตัวนี้นะคะชุดนี้เพราะว่าภาวะจิตนะคะโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกี่ยวกับภาวะจิตอารมณ์ของเรานะคะมันไม่มีเชื้อโรคนะคะมันไม่มีบาดแผล ที่จะทำให้เรารักษา มันมีแต่ภาวะอารมณ์ซึมเศร้าแบบนี้ค่ะก็เลยทานไม่ว่าสินค้าตัวนั้นนะคะสมุนไพรหรืออาหารเสริมตัวไหนที่มีตัวปรับธาตุ ตัวนี้นะคะจะมีตัว บำรุงธาตุให้กับเรานะคะ ปรับธาตุดินน้ำลมไฟเห็นไหมคะมีคำว่าลมตัวนี้จะไปปรับธาตุนี้ให้สมดุล แล้วภาวะจิตอารมณ์ที่เราซึมเศร้าหรือเบื่อหน่ายในชีวิตนะคะจะค่อยๆจางลงจะทำให้เราคิดได้คิดให้ไกลขึ้นแล้วก็มีสติมากขึ้นนะคะตัวนี้จะบำรุงภาวะจิตและปรับให้ลมดินน้ำลมไฟในร่างกายของเราปกตินะคะทำไมถึงต้องทานตัวนี้เห็นไหมคะทานอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย 3-6 เดือนอาการภาวะเหล่านั้นจะหายไปแล้วก็ดีขึ้นนะคะแต่ต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องสิ่งแรกนะคะก็คือ พฤติกรรมที่เราทำอยู่แล้วก็สังคมที่เราอยู่